เมื่อแม่ลำโพงมา คุยแต่บัตร
วันนี้วันสุดท้ายค่ะ
หน้าไปจึงก็ต้องคุยเกิดเกิดเปลี่ยนอุบาสกอุบาสิกา
ใส่บาตรรวมกัน ท้ายใส่บาตรร่วมกัน
เป็น นะก็อาเทียนเนียเสพรมเนี่ย
บาตรมีสองที่
อาจจะแปลกหูแปลกตาไปนิดหนึ่งนะเพราะว่าวัฒนธรรม ในส่วนของการปฏิบัตินะตามที่
ตรงนี้ก็อีกที่หนึ่ง การวันสุดท้าย
พระเจ้าของเราได้ บอกไว้ว่าทำบุญตามปัญญา
เรียน
ทำบุญตามแต่ปัญญาที่พอจะเกิดเพื่อให้ความเหมาะสมสมควร ธรรมสวนะกาโล อายัมพทัน ตา ธรรมสวนกาโล อายัมพทัน ตา ธรรม สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัม ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจ
ท้ายแล้ว โครงการ บวชเณร ภาคฤดูร้อน ของชำร่วยแจกเณร วันสุดท้ายแล้ว
เต้าจนดอลวัด แต่สั้นถามนึ เนื้อง่ายวัดถึงเบียดกำแพงวัดก็ มันดอล ใจใจมันไม่ถึง นะใจไม่ แค่นั้นเลยไม่ได้รับศีลรับพร อะไรอย่างเงี้ยมาแล้วก็ไม่ได้รับอรรถรสในทางธรรมไม่ได้น้อมนำพระธรรมของพระพุทธเจ้าไปปฏิ คน ห้า พระอาจารย์ไม่เชื่อหรอกครับ ว่าคนนั่งอยู่ตรงนี้ จำนวนหกสิบเก้าคน ครับว่านั่งอยู่ตรงนี้หกสิบเก้าคนจะมีเพียงรูปเดียว ที่อยากจะขอบคุณหรือขอโทษพระอาจารย์ อยากจะขอบคุณใครอยากจะขอโทษใคร อาจจะพูดไม่เก่งแต่นั่นคือเสียงจากหัวใจเขา คนที่ไม่ได้ยืนขึ้นให้หลับตา ไม่ต้องหันไปมองว่าใครพูดอะไร ให้ฟังเสียงจากหัวใจเขา ยืดกายให้ตรง เป็นก่อนอำลาครั้งสุดท้าย ขอบคุณเขาที่ได้ห่มผ้าให้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย ขอโทษในสิ่งที่เขาทำให้เขาลำบากใจ
กราบขอโทษ
บาทก็พาเดินบิณฑบาตไกลแสนไกล ทั้งที่อากาศก็ร้อน มีเสียงดุบ้าง มีขู่ลงโทษ
วันสุดท้าย วันที่ยี่สิบสาม
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามพระอาจารย์อุกาสะอุกาสะ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด กรรมชั่วอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประมาทพลาดพลั้ง ต่อคุณพระอาจารย์
ชิต
สามเณรณัฐพล
นัง สีเส
พิมาน
ปะวิโก
กะเรอภิเส
สามเณรอดิศร
เก สัพพพุทธานัง
สว่างภพ
สัพพะโตปโมทติสุนาคตัง
สว่างภพ
เว ตโนเอวังตวังวิจ
สามเณรวุฒิพรสารวัน
โย กะเร ปันลังเกสี
สามเณรอัฐพร
เสปตวิโกกะเร
แก่นเก
อภิเสเกสัพพพุทธ
ต
อิจยันตุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเก ปตวิโภกะเรอภิเสเก
พิลาดี
สุป ปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห จะสุยิทังธรรมจาริสุป
สามเณรทานวนิช สว่างภพ
ตากินะ โภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัง้
สามเณรชนะพล ดอกไม
ปโมทติสุนัข
และ สามเณรชยานนท์
ตังสุมังคลังสุภ
นอบน้อม
ว่าตามพระอาจารย์สิกขัง ปัญจขามิ ทิหิติมัง ทาเรธา สิกขัง ปัญจขามิ ทิหิติมัง ทาเรธา สิกขัง ปัญจขามิ ทิหิติมัง ทาเรธา แล้วก็ไปเปลี่ยนชุดนะครับเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วขึ้นมา นั่งประจำที่ของตนเอง แถว ที่สามไปหาหลวงพ่อตำบลรูปนู้นแถวที่สองหาหลวงพ่อตำบลรูปที่สองแถวที่ กราบ กราบ ประนมมือขึ้นอาราธนาศีลพร้อมกันมะยังพันเตหนึ่งสอง หนึ่งสองสามเริ่ม
กาโล อายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมปทันตา สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต ខ្ញុំនឹងចងដៃ โอ้ยจุมเม จุมไม จุมเมียติกาโปรไซ
เณรที่ สึกมึก
อย่าเพิ่งห่มผ้าเนี่ย หลวงพี่เก่งบอก
คนนี้ นะในโนรับตัวโยคนนี้นะจองนายด้วยก็ต้องตันตนาเด้อโนเรือนี่ นะโนเรือนี่นะ นะโนเรือ มันพ้นบางแรเฮย คนเจ้าล่ะ เฮยเปิดคนเจ้าล่ะ เฮ้ย